นี่นั่งกินทั้งนี้น่ะ
ผัดเผ็ดปลาไหล
แมว
เผ็ดปลาไหล ได้ยกได้ปลาไหลตัวนึง เขา อะไรทำงานกัน เขา ทำงานกัน
สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศดีด้วยเนาะ อันออกมาสิมาหว่านปุ๋ยข้าวได้บัตตานีนั่นอัน นี่แหละค่ะปุ๋ยสูตรอะไรสูตร16 20 0ค่ะ ปุ๋ยตากระต่าย16โอ้ยไม่ใช่14 46-00เนาะอันนี้เป็นสูตรปุ๋ยถุงสีฟ้า
ผัดเผ็ดปลาไหล
เนี่ย คุณนะ อือสะ นี่ข้าวเรากินเป็นหม้อเลยนะจ๊ะ ปลาไหลปลาไหลปลาไหลนาด้วยค่ะ
นี่ดูหัวปลาไหล
ฮะ
นี่หัวปลาไหล
หัวปลาไหล มันมีกระดูกป่ะน่ะ
นี่
นะแล้วกระดูกมันแข็งป่ะ
ไม่แข็งไม่แข็ง
นะ
นิ่มนิ่ม
นะกินทั้งกระดูกเลยติป่ะเนี่ย <laughs> ไม่เคยกินปลาไหลนะแบบ อันนี้ก็น่าอร่อยอยู่นะ เติมพลังก่อนหว่านปุ๋ยค่ะพี่น้อง มาหว่านปุ๋ยซอยกันเด้อวันนี้เด้อทุกคนเอ้ยฮ้อนแดดได้มันมื้อนี้เมื่อคืนฝนตกอะค่ะฝนตกแล้ววันที่นี่มัน ท้องฟ้ามันโปร่งๆอยู่เด้ค่ะ มีเมฆเป็นหย่อมๆเนาะพว่านนะ <laughs> พยากรณ์อากาศเราได้วันนี้ <laughs> บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็
อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่ง
อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่ง
เดินลองฟัง
ได้ส่ำใดก็เอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มัน มาย้ำไหนก็ว่าแต่บ่พร้อมเนาะเพราะว่าเราไม่พร้อมจริงๆในการทำนาเนาะคือบุคลากรเราไม่มี <laughs> เขากับว่างจากงานหรือว่าวันหยุดจังสิเขาก็จังได้มาเลาะทงจังสิแม่ค่ะ ก็เลยได้ตามอัตภาพได้ตามกระเยิ่มเนาะหั่นล่ะหญ้าก็บ่ได้ตัดไหมค่ะพี่น้องมันอันนั้นฮกๆเด้ กันเบิ่ง <laughs> เฮาสิหว่านนั่น เฮาสิหว่านเอาหญ้าเฮาสิหว่านเอาข้าวเนาะนี่เนาะสิได้จ้างเพิ่นมาดกหญ้าให้ไหมค่ะ แต่ว่าสิดกไหวบ่หั้นนะข้าวกับหญ้าแบบ ซ้ำกันเอาโลดบัดที่นี่นะเอาเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งแน่ <laughs> หญ้าเพิ่นสูงกว่าข้าวไหม
เดียว
ได้ซ้ำใดก็เอานะ
หมดวันตายว่าไงซะ
<laughs>
หน้าหลายๆมัน ผสม คะน้าหลาย
นี่ดูเม็ดปุ๋ยเรานะจ๊ะ มาค่ะหว่านปุ๋ยนำกันมันนี่ นี่ เดี๋ยว พักยกค่ะ <laughs> ฮ้อนแดดตายแดด พักยกพักยก กะ ยังบ่ทันเคิงอยู่ค่ะมันอันนั้น มันบูหญ้าแหมบูหญ้าว่านเขาเนาะ <laughs> แต่อีโต้นี่โตนั่น เขาว่านก็มีแต่หญ้าไหมค่ะก็เลย <laughs> เขาขี้ไล่ๆกับว่าทายให้กันเบิ่งได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เศร้าไงอันนี้ปุ๋ยที่ใส่ว่านมีปุ๋ยถุงฟ้าสูตร 46-0-0 ค่ะกับปุ๋ยขาวๆเนี่ยปุ๋ยถุงขาวจะเป็นสูตร <laughs> หยังวะ16 16 20แล้วก็0สูตร16 20 0นะคะ กะ เมื่อย <laughs> ปุ๋ยสูตร 46-00 เนาะ มันก็สิเป็นมันเป็นการเพิ่มธาตุไนโตรเจนลงไปในดินไหมคะ ช่วยให้ ใบเขาเขียวหมดกัน ลำต้นแข็งแรงจังสินะคะ ปุ๋ย 16-20 แล้วก็-0เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเพื่อที่จะให้บำรุงรากค่ะบำรุงรากให้รากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงแล้วก็ ให้แบบให้กอเขาแพร่ออกหลายๆจังสินะไป หว่านปุ๋ยต่อค่ะชิบแล้วให้หน้าเพิ่นหว่านซอยอยู่ ตะลุ่มพุ่นนะ เฮาก็เลยมาลอยผักซะไม่แห้งจักเลย น้องเบิ่งเขาดูแต่อีต้นบ่ คืออันเนี้ย อันนี้คือเฮาหว่านไว้แล้วอะทีนี้เฮาหว่านข้างหลังเนาะ คือ เฮาหว่านไว้แล้วบัดทีนี้มันแล้งแหมมันแล้งแล้งแล้วหญ้าขึ้นไหมค่ะที่นี่ หญ้าขึ้นแล้วบัดตอนนี้นะ มันบ่มีน้ำเนาะทีนี้ฝนก็มาตกใส่ หญ้า ก็เลย งามก็เข้าแหมบัดที่นี่นะก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะก็ให้พี่ชายเพิ่นมาตัด อีหยังก็ตัดหญ้าตัดข้าวออกไหมคะแล้วก็ ให้ข้าวเพิ่นเกิด แล้วก็ให้ข้าวเพิ่นเกิดขึ้นใหม่นะเนาะ <laughs> แต่อีตนบ่ <laughs> ได้กินบ่วุนี่ ตอนเฮาหว่านตอนแรกๆที่เฮามาหว่านแรกๆนะข้าวมันก็เกิดมันก็งอกงามอยู่นะคะมันก็เกิดงามอยู่ด้วยค่ะทีนี้มันแล้งแล้งแล้วก็ นี่แหละค่ะจังเห็นนี่ล่ะก็ย่องก็แย่งอยู่ <laughs> มาค่ะหว่านเอาข้าวห้างน้ำกันเนาะเพื่อได้กินเนาะค่ะเนาะทั้งข้าวทั้งหญ้านี่ล่ะ หว่านไปโหลด เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาทีนี้ กา โอ้ย อ๋อ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะเนาะ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะเนาะ กดติดตามให้พร้อม กะพามาหว่านปุ๋ยข้าวมื้อนี้นะ <laughs> มานั่งอยู่ดงหญ้าคาได้บัดเทื่อนี้ เพราะมันฮ่มเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย